สวัสดีครับพี่น้อง ที่พี่น้องถามมานะครับว่า เวลาปั่นแห้ง มันจะมีเสียงดังกรกนะครับ อาการเสียงดังกรกมันจะมีอยู่ <coughs> สองทางนะครับพี่น้อง หนึ่งดังมาจาก เดนน้ำทิ้งนะครับพี่น้อง สอง ดังมาจากเฟืองมูเล่นี่นะครับพี่น้อง เฟืองมูเล่ด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะมา พูดเกี่ยวกับไอ เดนน้ำดึงก่อนนะครับพี่น้อง เดนน้ำทิ้ง อาจจะมีหน้าที่ดึงครับดึงน้ำนะครับพี่น้องดึงน้ำออกมา ด้านในของไอ เดนน้ำทิ้งมันจะมีเฟืองอยู่นะครับพี่น้อง สาเหตุที่มันดังได้ มันเกิดจากหนึ่ง <coughs> มันชำรุดเองหรือว่ามันใช้งานมานานนะครับพี่น้อง เฟืองด้านในก็จะเกิดการชำรุด พอมันฟรีหรือมันรูดไปบ้างเล็กน้อยนะครับ <coughs> เวลามันดึงน้ำ มันจะมีเสียงดังกรกลักษณะดึงไม่สุด <coughs> และก็ทำการปั่นแห้งไม่ได้เต็มที่น้ำเวลาดึงน้ำน้ำก็ไม่ออกเต็มที่เพราะมันดึงไม่สุดนั่นแหละครับลักษณะเดียวกันนะครับพี่น้อง อันนี้สาเหตุของมันชำรุดเองนะครับพี่น้อง ต่อมา คนทำ <coughs> ให้มันชำรุดได้คือ พี่น้องไปตั้งตัวนี้ครับพี่น้อง เหล็กตัวนี้นะครับพี่น้อง บางครั้งพี่น้องคิดว่า มันปั่นแห้งไม่ดีปั่นแห้งไม่มีแรงนะครับมาอาจจะเป็นสาเหตุจากทางอื่นนะครับพี่น้องก็มาหมุนตัวนี้นะครับหมุนเข้ามานะครับ พอหมุนตัวนี้เข้ามามันดันกับไอ้ ก้านขาตัวนี้นะครับพี่น้อง พอมันดันเยอะเกินไป ตอนเดนน้ำทิ้งดึงนะครับพี่น้องเดนน้ำทิ้งจะทำงานหนักมากนะครับพี่น้อง หนึ่งไอ้ตัวนี้ก้านขาตัวนี้นะครับพี่น้องมันก็มีสปริง ดันไว้อยู่เหมือนกันนะครับพี่น้อง ต่อมาไอ้ลูกยางตัวนี้นะครับพี่น้องมันก็มีสปริงดึงไว้เหมือนกันนะครับพี่น้อง เมื่อเราตั้งตัวนี้ เข้ามาเกินขนาดของมันนะครับพี่น้องมันทำให้ ไอ้เดนน้ำทิ้งตัวนี้ทำงานหนักครับพี่น้องหลังจากที่มันทำงานหนักไปนานๆไอ้เฟืองตัวด้านในของไอ้ เดนน้ำทิ้งตัวนี้มันก็จะรูดครับและเกิดความเสียหายมันก็จะเกิดการ ดังกร ด้านในนี่แหละครับพี่น้องอันนี้ดังมาจากเดนน้ำทิ้งนะครับพี่น้อง <coughs> ลักษณะแบบนี้ ก็ต้องทำการเปลี่ยนก็ได้นะครับหรือว่า แต่ทางดีเปลี่ยนดีกว่าครับพี่น้องตัวนี้นะครับที่พี่น้องถามมานะครับว่ามันเวลาไอ้ ปั่นแห้งเดนน้ำทิ้งดึงมันจะมีการเสียงดังมันจะมาดังจากตัวนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่มันดังมาจากไอ้ เฟืองมูเล่นี้นะครับพี่น้องมาดูนะครับว่ามันดังแบบไหนนะครับพี่น้อง อันนี้ฮิตาชินะครับพี่น้อง ฮิตาชิ มันจะดังมาแบบไหนนะครับพี่น้อง ฮิตาชิ นี่เครื่องฮิตาชินะครับพี่น้อง อาการดังของฮิตาชิ <coughs> มันจะไม่ดังมาจาก เดนน้ำนะครับพี่น้องไอ้ตัวนี้เป็นเดนน้ำนะครับพี่น้อง มันจะดังมาจากไอ้ตัวด้านล่างนี่แหละครับพี่น้องนี่นะครับ สาเหตุมาจากตัวนี้นะครับพี่น้องตัวนี้ ตัวที่เราตั้งนี่แหละครับพี่น้องเห็นไหมครับข้างล่างข้างในนะครับไอ้ที่ เดนน้ำทิ้งตัวแดงนะครับพี่น้อง ไอ้ตัวนี้นะครับพี่น้องถ้าเราตั้ง ไม่ได้ขนาดของมันนะครับพี่น้อง เวลาเดนน้ำทิ้งหมุนนะครับพี่น้องเวลาเดนน้ำทิ้งหมุน ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ขนาดนะครับพี่น้องมันจะทำให้ก้ามปูข้างบนนี่นะครับก้ามปูของมันนะครับพี่น้องก้ามปูตัวนี้แหละครับพี่น้อง ที่คอยยกคลัตช์นี่แหละครับ คอยยกไอ้เฟืองคอล่าและเฟืองมูเล่ตัวนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับพี่น้อง ถ้าเราตั้งตัวนั้นมัน ไม่ได้ขนาดของมันนะครับพี่น้อง ก้ามปูตัวนี้เวลาเดนน้ำทิ้งหมุนนะครับพี่น้อง มันจะขึ้น ไม่ได้ขนาดของมันนะครับพี่น้องนี่นะครับ ตัวนี้มันจะดังมาจากตัวเฟืองคอล่านะครับพี่น้อง ถ้าเป็นฮิตาชิตัวนี้นะครับ เวลาปั่นแห้งมันจะมีเสียงดังกรกนะครับดังมาจากตัวนี้ถ้าเป็นฮิตาชินะครับพี่น้อง เอาออกให้ดูก่อนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ถ้าเราตั้งตัวนั้นไม่ได้ขนาด เวลาเดนน้ำทิ้งดึงหมุนนะครับพี่น้อง ก้ามปูตัวนี้ จะยก ไม่ได้ขนาดของมันนะครับพี่น้องนี่นะครับ มันทำให้ เฟืองคอล่ากับเฟืองมูเล่ตัวนี้นะครับ มันไม่สนิทกันครับพี่น้องมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง มันก็เกิดการเสียงดังกรกเพราะสองตัวนี้เบียดกันนะครับพี่น้องมันก็ อาการดังแบบนี้มันมาจากตัวนี้ครับของฮิตาชินะครับเวลาปั่นแห้งมันจะกรกตอนมันหมุนที่มันจะจอดแล้วมันจะดังเสียงดังกรกเกิดจากตัวนี้สาเหตุมาจากเราตั้งตัวนั้นไม่ได้ขนาดครับพี่น้องตั้งตัว ไอ เฟืองตัวนั้นนะครับที่ยันก้ามปูนะครับพี่น้องมันทำให้ก้ามปูตัวนี้ ยกไม่ได้ขนาดของมันครับมันก็เลยเกิดการเสียงดังและบางครั้งทำให้ เฟืองคอล่านี้แตกนะครับพี่น้อง อันนี้ดังมาจากตัวนี้ครับฮิตาชิดังกระแรกนะครับ ส่วน LG เมื่อกี้นะครับพี่น้องLG ตัวเมื่อกี้ อันนี้ LG ครับพี่น้องนี่นะครับ ตัวนี้เป็น LG นะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้อง ตั้งตัวนี้ ตั้งตัวนี้เกินขนาดของมันตัวนี้จะทำงานหนักครับพี่น้องเดนน้ำทิ้งจะทำงานหนักและใช้ไปสักระยะหนึ่งตัวนี้ก็จะรูดนะครับพี่น้อง อันนี้เกิดมันดังจากตัวนี้นะครับที่มันดังนะครับพี่น้อง ต้องทำการเช็คดูนะครับและดังมาจากเฟืองคอล่าหรือเฟืองโมเล่ตัวนี้มีอีกแบบหนึ่งครับของไม่ว่าจะเป็นซัมซุงหรือ LG นะครับพี่น้อง ส่วนฮิตาชิเราได้บอกไปแล้วนะครับพี่น้องว่าเมื่อกี้ <coughs> ที่มันดังตัวนี้ตั้งไม่ได้ขนาด พอไม่ได้ขนาดก้ามปูยกขึ้นมา ก็ไม่ได้ขนาดนะครับตัวนี้นะครับก้ามปูยกขึ้นมาไม่ได้ขนาดของมันมันทำให้เฟืองคอล่าตัวนี้ที่เป็นกาวนี้มาสับกับเฟืองมูเล่ตัวนี้นะครับไม่สนิท มันก็จะเกิดการเสียงดัง ได้เหมือนกันนะครับพี่น้อง ต่อมานะครับพี่น้อง <coughs> อันนี้เป็นซัมซุงนะครับพี่น้อง <coughs> ซัมซุงนะครับพี่น้องนี่นะครับ ตัวนี้เป็นถังซัมซุงนะครับ ที่มันดังได้ นะครับ ที่มันดังได้นะครับ <coughs> เกิดจากตัวนี้เหมือนกันนะครับพี่น้อง เฟืองคอล่าตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ <coughs> หลังจากที่มันจะทำการปั่นแห้ง ปกติเขา จะไปตามปกติ บังเอิญมา ใช้ไปนานๆครับ ไอเดนน้ำทิ้งตัวนี้ นะครับ เดนน้ำทิ้งตัวนี้อาจจะเคลื่อนย้ายนะครับพี่น้อง เดนน้ำทิ้งตัวนี้อาจจะเคลื่อนย้าย <coughs> หรือ สายมันหย่อนยาน มันอาจจะหลวมไปมันอาจจะดึงเข้าไป ใกล้ตัวนี้เกินไปเวลามันดึงมันทำให้ตัวนั้นจาก ได้เล็กน้อยนะครับพี่น้อง มันจะทำให้ ไอ้เฟืองคอล่าตัวนี้ครับ เวลาเดนน้ำทิ้งดึงนะครับพี่น้อง มันจะไปแค่นิดเดียวครับพี่น้อง ไปแค่นิดเดียวคือไม่จากจนสนิท ทำให้ถังปั่นแห้ง ไม่สะดวก และเกิดการเสียงดังเนื่องจากไอ้ เฟืองตัวนี้ มันไปเบียดกับ ไอ้ตัวก้านคลัตช์ตัวนี้นะครับพี่น้อง มันเกิดการเสียงดัง ได้ครับพี่น้องตัวนี้นะครับอันนี้ก็ เห็นไหมครับว่า <coughs> อาการดังเวลา ปั่นแห้งมันจะมีแบบนี้ออกมานะครับอันนี้เป็นของ Samsung LG ก็ดังได้ตัวนี้ครับนี่นะครับ ส่วนฮิตาชิมันดังได้จากเฟืองคอล่าเมื่อกี้ที่ผมได้อธิบายไปนะครับพี่น้อง ต่อมา พี่น้องติดตั้งตัวนี้ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่า เวลามันดึงนะครับพี่น้องตัวนี้จะดึง อันนี้ลูกยางอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องสังเกตดูนะครับ อันนี้เดนน้ำทิ้งนะครับตัวนี้เป็นเดนน้ำทิ้ง กลัวพี่น้องจะไม่เห็นชัดนะครับ ตัวนี้เป็นเดนน้ำทิ้ง เวลามันดึงนะครับ มันจะดึง เห็นไหมครับ มันจะดึงแบบนี้ เห็นไหมครับว่า ไอ้เฟืองคอล่าของตัวโน้นมันก็จะไปนะครับ แต่ถ้ามันดึงได้ไม่เยอะ มันทำให้เฟืองคอล่านี้ดัง นะครับ ถ้าตัวนี้พี่น้องคิดว่าบางครั้งมันจะปั่นแห้งไม่ดีไม่สะดวก เกิดจากสายพานหย่อนยาน <coughs> อาจจะมีช่างหรือใครก็ได้ครับไปตั้งตัวนี้นะครับพี่น้อง <coughs> เหล็กตัวนี้นะครับ ตั้งเข้ามาให้มันดันกับตัวนี้เกินไปเยอะเกินไปนะครับ ตั้งมาดันตัวนี้เยอะเกินไป ทำให้ ไอ เดนน้ำทิ้งตัวนี้ทำงานหนักครับพี่น้อง อย่างที่ผมไม่ได้อธิบายไปของ LG เมื่อกี้ครับ ถ้าตัวนี้มันเข้าเยอะเกินไปสาเหตุมาจากพี่น้องเข้าไปตั้งมันเข้ามาเยอะเกินไป มันก็เลยเกิดการดึงและทำงานหนัก ตัวนี้เดนน้ำทิ้งตัวนี้จะดึงทำงานหนัก เนื่องจากมันมีสปริงดันอยู่ตัวนี้มีเบรกด้วยนะครับพี่น้องมีสปริงในตัวนี้มันเลยเกิดการทำงานหนัก เนื่องจากตัวนี้ไม่ได้ขนาดนะครับพี่น้องคือดันเข้ามาเยอะเกินไปทำให้ตัวนี้ทำงานหนัก เฟืองในตัวนี้เดนน้ำทิ้งตัวนี้มันก็จะเกิดการเสียหายและชำรุดและรูดได้ในที่สุดมันก็ดังแกรกแกรกแกรกนะครับพี่น้องเห็นไหมครับว่ามันดังมาจากสองทางนี่นะครับพี่น้อง <laughs> หนึ่งเฟืองคอล่าครับ สองไอ้ตัวนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องสังเกตดูให้ดีก่อนนะครับ ตั้งตัวนี้อยากจะรู้ว่า มันได้ขนาดแค่ไหนนะครับพี่น้องให้เราหมุนตัวนี้และขยับดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับขยับตัวนี้ออกมา แล้วก็ทำการหมุนมูเล่นะครับพี่น้อง ถ้ามันยังฟรีอยู่ แสดงว่าเราต้องหมุนตัวนี้ให้มันได้ขนาด แต่ถ้ามันดันเข้ามาเยอะเกินไป ดึงมานิดเดียว <coughs> มันก็ปั่นแห้งแล้ว แล้วทีนี้ตัวนี้มันจะทำงานหนักครับพี่น้องเราต้องสังเกตดูให้มัน balance กันนะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้ balance กันเสร็จแล้วตัวนี้ก็ได้ขนาดกัน มันก็จะทำการหมุนปั่นแห้งได้ วิธีการตรวจเช็คดูก็ไม่ยากนะครับพี่น้องแค่เราดึงมาแค่นี้เราก็จะรู้แล้วว่าดึงมาปุ๊บเราก็หมุนดูว่า แค่นี้ถังในมันไปแล้วเฟืองคอล่าตัวนี้ มันก็จากกับไอ้ ก้านคลัตช์ตัวนี้มันก็หมุนได้ตามสะดวกนี่นะครับ มันก็หมุนได้ปั่นแห้งได้เราก็โอเค ทีนี้เราก็มาตั้งตัวนี้ให้มันได้ขนาด อย่าตั้งเยอะเกินไป <coughs> บางทีพี่น้องอาจจะหนึ่งสายพานอย่างว่านะครับ สายพานหลวมก็คิดว่าตัวนี้มันอาจจะหย่อนยานไปครับ ดันเข้ามาครับพอดันเข้ามาตัวนี้ทำงานหนัก มันก็เกิดการรูดและเสียหายได้นะครับ ให้พี่น้องไปตรวจสอบดูนะครับ ว่าที่ถามมาว่าเวลาปั่นแห้งมันจะเกิดการเสียงดังแก๊ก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 แสดงว่าเฟืองตัวนี้มีโอกาสรูดนะครับพี่น้องเฟืองของไอ เดนน้ำทิ้งตัวนี้นะครับพี่น้องเห็นไหมครับอันนี้ของ LG นะครับพี่น้องครับ ผมก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆที่ถามมานะครับว่า อาการดังมันจะดังมาอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับให้พี่น้องไปตรวจสอบดูนะครับพี่น้องนะครับ ขอให้โชคดีมีสุขกันทุกคนนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ